สมัคร Meta Verified สำคัญไหมที่เสียรายเดือนนะคะ ทุกคนคะวันนี้แม่ฟินิกก็จะมาพูดเรื่องการเกี่ยวกับการสมัคร Meta นะคะ ที่ให้กับทาง Meta เขาดูแลเพจเราหรือดูแล Facebook เราที่ต้องเสียรายเดือนนะคะ เดือนละ 330 บาท แต่ถ้าใครผ่านสมัครผ่านคอมพิวเตอร์จะเสียแค่ 280 บาทต่อเดือนนะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังแบบนี้นะคะ ถามว่าจำเป็นต้องสมัครไหมนะคะ ก็คือถ้าใครที่สร้างเพจมาใหม่แล้วยังไม่มีรายได้ และผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นตัวแม่ฟินิกก็จะแนะนำว่าก็อย่าเพิ่งสมัคร แต่ถ้าใครคิดว่าอยากจะทำรายได้กับแบบฟอร์มเขาแบบจริงจัง หรืออยากจะทำเพื่อรักษาบัญชีเราไว้ เพื่อไม่ให้โดนแฮ็กข้อมูล เพื่อให้ทาง Meta เขาดูแลนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน หรือว่ายืนยันตัวตนกับแบบฟอร์ม Facebook ยังไม่ได้ สมควรที่จะสมัครมากค่ะ อย่างเพจแม่ฟินิกอย่างนี้นะคะ มีผู้ติดตาม 200,000 กว่าท่านจำเป็นที่จะต้องสมัครค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ถ้าเพจเราปลิวหรือโดนแฮ็กอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะมีข้อมูลกับทาง Meta ไว้อยู่แล้ว มัน สามารถกู้คืนได้ไวและที่สำคัญนะคะ เวลาเราติดต่อกับทาง พนักงานของเขานะคะ ก็ไวค่ะ ตอบไวเขาก็จะดูแลให้เราและที่สำคัญก็เปิดค่าการมองเห็นให้เรา เขาบอกว่าจะเปิดค่าการมองเห็นให้เราตลอดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแล้วค่ะว่า จะสำคัญหรือไม่สำคัญขึ้นอยู่กับเจ้าของเพจ แต่ก่อนแม่ฟินิกยอมรับว่าเสียดายเงินค่ะ เสียดายเงินรายเดือนเดือนละ330 ก่อนที่แม่ฟินิกยังไม่มีรายได้และยังไม่มีผู้ติดตามเยอะอะไรประมาณนี้ พอมาณปัจจุบันนี้เพจปลิวเกิดมีปัญหานะคะ ทุกคนคะก็ต้องสมัครยืนยันตัวตน เพราะแม่ฟินิกยืนยันตัวตนไม่ผ่านเลย ตัดสินใจสมัคร Meta ตามที่อาจารย์เอหรือเพจพญาวานอนนะคะ แนะนำมาก็สมัครแล้วก็ผ่านแล้วณปัจจุบันนี้ถามว่าเพจฟินิกซ์ ชาแนล ยัง อยู่ในระบบ 100% ไหมก็คือก็ยังไม่เต็มร้อยค่ะ ทุกคนค่ะเพราะว่า คนควบคุมดูเพจหรือโปรไฟล์ที่ควบคุมเพจฟินิกซ์ ชาแนล ไม่ขาวสะอาดค่ะทุกคนไม่ขาวสะอาดนะคะ ก็เลยทำให้ระบบ ก็ยังทำให้ระบบยังไม่เข้าที่เข้าทางพอสมควร เพราะว่าต้องไปเคลียร์โปรไฟล์ผู้ควบคุมเพจให้ขาวสะอาด เพราะแม่ฟินิกซ์ใช้โปรไฟล์นี้มาทั้งหมด 16 ปีค่ะทุกคนคะค่อนข้างที่จะเคลียร์ลำบากมากค่ะ หลายจุดมากค่ะ เพราะมันเป็นระยะเวลาที่นานนะคะ แล้ว AI เขาตรวจสอบไปถึงวันที่เราสมัคร Facebook เลยค่ะนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพลาดอย่างแม่ฟินิกซ์นะคะสำหรับใครที่กำลังเปิดสร้างรายได้ ถ้าโปรไฟล์ควบคุมเพจไม่สะอาด เปิดใหม่ดีที่สุดค่ะ เคลียร์ให้สะอาดก่อนค่อยเปิดเพจค่ะ ทุกคนไม่ฉะนั้นจะเสียใจอย่างแม่ฟินิกซ์นะคะก้าวขาผิดตั้งแต่ทีแรกก็คือ ก็ต้องตามแก้ตามจุดๆไปเลยล่ะค่ะ อย่างนั้นคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขึ้นอยู่กับท่านแล้วค่ะ ว่าท่านจะมองเห็นความสำคัญของ Meta ที่เสียรายเดือนหรือไม่นะคะ ขึ้นอยู่กับท่านตัดสินใจก็แล้วกันค่ะ